เอาเลยแซ่บๆไปเลยครับบาทนี้โอ้ครับผมพ่อแม่พี่น้องกินน้ำพีน้ำนองครับผม
โอ้อร่อยครับ
เป็นไงรสชาติ
อร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย อร่อยครับ
พ่อเอาท่านถามพ่อจ๋าเลยพ่อจ๋าบังกล้องพ่อจ๋าได้เบิ่นพ่อจ๋ารสชาติมันได้พ่อ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
บ่แซ่บคือวัชรพลเฮ็ดดอกมั้ง
แซ่บแซ่บอยู่แล้ว
ฮักแต่วัชรพลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่ก็นี่ไม่มี ตัวเนี้ยจะใหญ่หน่อยตัวเนี้ยใหญ่
ไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่บ้าน ซื้อไก่บ้าน
ซื้อไก่บ้าน บอลเลี้ยง
บอล
บอลเลี้ยงบอลเลี้ยง
บอลเลี้ยงอ่ะบอลเลี้ยงซื้อไก่บ้าน
ต้องถ่ายวิดีโอกันด้วยเหรอ
ครับถ่ายสักหน่อยครับ จะไปทำแกงครับผมนี่ครับ เครื่องแกง เครื่องแกงแซ่บเวอร์ ยี่
เย่
แม่ค้าก็ใจดี
เย่ พอแล้วเหรอเย่ เท่าไหร่สิ
บอลจ่ายตังค์ บอลจ่ายตังค์ก็มีทอนเงินทอนพอ
เงินทอน
จบแล้วจบแล้ว500 600พอจบ
จบจบ
มืออาชีพมืออาชีพ
เต็งเต็งเต็ง
ซื้อของมาทำกับข้าวนะครับ จะอยู่ห้องหรือเปล่าเนี่ย อาจารย์ เฮ็ดหยังดูนี่อาจารย์ได้ดวงล่ะ
อาจารย์
คือบอกว่าเปิดประตูคนซื้อแล้วอยากต้องกินไม่กิน
ซื้ออย่างมาเนาะคือเสียงมาแต่เช้าแต่เนาะ
ซื้อไก่กุ้งไก่กุ้งกุ้งไก่นี่ละ
โอ้ขึ้นแน่นอนเหรอ
พวก
วันนี้มันมั่งไก่อะ ไก่กี่ตัวมาทำอะไรวะ
ไก่อาจารย์ไก่
ที่มันแพ้ละตุ่มเลย
ไก่จีแม่ ไก่บักพงว่ะ
ไม่พอไก่นะ สองตัวครับนี่ก็ตำเครื่องก่อนนะครับผม คู่กับจานบอลไอ้บอลใส่ลงไป
ใส่นี่นะ
ใส่ลงไปเลย พอก่อนพอก่อน
พอแล้วเหรอ
สูตรไหนสูตรเวียดนามบ่
สูตรวัดรองนี่นะ แบบว่าจะคล้ายแกงๆนะผมหรือว่าไก่ใต้น้ำนะครับผม แซ่บๆโอ้พี่สุนองกิน พี่ใส่ลงไป โลผ้าเย่ นี่ครับเครื่องแกงดู ผมหอมเยอะๆเลยครับผมจะเน้นเครื่องแกงขาตะไคร้ใบมะกรูดดูครับตากล้องดู อุ้ยครับผมตามบอล
ตามตามตาม
เอาเนี่ยเอามาเนี่ยขาดมาได้เอาไม่ได้ซื้อดู
และขาดไม่ได้เวลาผมมานี่ต้องห่อใหญ่นะ
พูดอะไรก็ดีพูด
ดีพร้อมแซ่บ
เย้ เอาทอดอย่าง
นี่แดงแล้วคนตำเลยครับ
ตำตำ
พอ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 วางไว้ โอ้ทับปี้ก็เป็นทยานเลยคนนี้
จริงเลย
ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้นะครับทัพพีนี่ครับนี่ครับผมจะใส่เครื่องก่อนนะครับหมักไปโอ้โห วันดูทัพพี
หักนี่เสียดีเลย
อุ้ย โอ้ยตายทัพพีก็ได้
หักแล้วหักแล้ว
อันนี้ก็พังมันละหัก
นี่ครับผมแล้วก็หอมหัวแดงนะครับใส่ลงไปหม้อเล็กไปหน่อยครับ แล้วก็เครื่องแกงครับผมอุ้ยเบิ่งครับ ใส่ลงไปเลยสูตรผมนี่ดูทอดมือครับผมแซ่บแซ่บรุ่นวันนี้แหละอีมาโตแซ่บหลาย
อายิโมโต
แซ่บหลายเครื่องแกงครับ อุ้ยพี่มาใกล้ๆตากล้องพี่
ใส่เข้าเลย
พี่หูเขาหูน้ำพร้อม ปวนปูหูเขา
ยางข้าวเหนียวยัง
ต้องเหนียวร้อนๆปวนบางคนหูเขาได้ตากล้องคนน่ะ มืออย่าบังกล้องไรมือแม่นิ้วมือโอ้ยบังกล้องเนาะนิ้วก็ได้ คนติดตามถึงแสนถึงล้านจะเอาไปเป็นยูทูบเบอร์ตากล้องด้วย
จะได้ค่าไงบ่หมอ
ข้างได้เราเนี่ยอาจารย์ปุ่นบางคนปุ่นบางคนหูเขาได้ปุ่น
เอามาเอาขึ้นมาขึ้นมาเลยเข้าสุกกันเลย
ปุ่นคนหูเขา
เข้าสุกกันเลย
เบอร์นิ่งๆหน่อยตากล้อง
อุ้ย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 
โอ้ยตาย
เป็นนักขี้เนาะบัดเอาข้างผม่
แซ บ
นี่ไหมเอาหมอมาข้าง
มาครับพี่ เดี๋ยวผมจะปรุงเครื่องก่อนอาจารย์คือบอกคำเดียวว่า สูตรใครสูตรมันนะครับผมแต่ไก่เยอะนะครับ โอ้ยอย่าว่าไก่แล้วสูตรบอกใส่ผงชูรสดีหน่อย นะเอาเกลือไหมนายบอลเกลือ
ใส่น้อยบ่แม่นลอยใส่ตะวันบ่เนาะ
อยู่ไหนล่ะ
เกลือจานเกลือใส่น้ำปลามาด้วยเลยน้ำปลา
อยู่ในถังอยู่ในคุกโจจินี่
เอาน้ำมาด้วยเลยปลาร้า นี่ใส่ลงไปเลย นี่จะปรุงไปเลยไก่ใต้น้ำคือน้ำไตตอนไตน้ำกับน้ำไตตอน เอาปลาร้ามานะกวดปลาร้ามา ปลาร้านะเอากวดที่เคยแล้วมาดิดูเรียงมาเลยบอลรับกากาได้บอลก็ได้ ใส่น้ำปลาร้าให้มันหอมขาไปได้อีสานบ้านเท่า นี่ครับน้ำใส่กันหน่อย อุ้ยคือสีโซฟาเถอะครับพี่ บอกคำเดียวว่าน่ากินมาก ล้างโคกฮะ
นี่พี่ นี่
พอแล้ว
พอแล้วอ๋อ
บอลเอาไป พอแล้วนี่ล้างโคกไปในตัวเลยเขาจะว่าสมัยโบราณเขาจะว่าปุ๊บ ขาไม่ได้ผงนัวนะครับผมอันนี้คือรอบแรกนะครับเด้อตากล้องมือนิ่งๆหน่อย
เงินหมดละรอบแรกคือยังโว้ย
รอบแรก
หมดสมพอสูงหัวล้านเนาะ
รอบแรกนะครับ
เจอนี่โอเค
อะไรบอล
พ่อจ๋าสูงหัวล้านย้อนหยังวะนี่
เอาเกลือมาหน่อยเกลือ นี่ครับแค่นี้ก็ถูกกินแล้วครับนี่หอมแล้วนี่ครับผมแล้วผมจะใส่เครื่องพริกแกงลงไปเลยนะครับนี่ซื้อพริกแกงมาด้วยเป็นพริกแกงปากใต้นะครับนี่ ใส่ลงไปเลยคนลงไปเลยใส่ไปรอบแรกก่อนครึ่งหนึ่งให้มันหอมให้มีรสชาติกลิ่นแกงใต้ด้วยหอมหอมแบบแกงใต้ สวัสดีสิแซ่บไปน้องพ่อแม่พี่น้องเลย
ไอ้พงชิมเลยดิเอาชิม
อ่ะพง เอาข้าวเหนียวมาจ้ำดูดิ เอาเกลือมาโอ้ยเกลือ ไม่เป็นไรนี่ใส่ลงไปเลยนะครับ
คืนนี้ว่าอุ้ยอุ้ย
ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวบ่มีเข้มเอาน้ำตาลมาหน่อยน้ำตา
นาน
ลมานี่ครับสูตรนี้อย่าบอกไปเด้อ
อาจารย์ข้าวเหนียวหุงน้ำไหม หุงน้ำข้าวเหนียว
นะน้ำตาลนะน้ำตาลมันจะตำตานะบอล
อุ่นเฉยๆหุงแต่วันแล้ว
เอาหุงน้ำไหม
ไม่นาน
กี่ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมง
นี่น้ำตาลหยอด
ไม่นาน
ให้มันมีรสความหวาน
แช่ก่อนนะ ต้องแช่ประมาณสักเป็นชั่วโมง
นี่ครับความหวานเอามืออย่าบังกล้องหน่อย
ไม่บังอาจารย์เข้ามา
นี่
แช่เป็นชั่วโมง
น้ำตาลหยอดให้มันมีรสชาติความหวานความแบบว่าไม่ได้หวานอะไรเยอะครับ ผมเบื่อแต่ทับพี่เนี่ยพี่อาจารย์เอาทับพี่มาไปเนี่ยพวกเนี่ย เอาแต่เบื้องตอนต่อไปนะครับผมเย่ นี่ครับผมแกงมาแล้วเอาซิมมาเลยครับโอ้ ท่านได้ปรุงยังได้ปรุงไปได้ตัวน้อยๆ
โอ้หอน
แต่ว่า
จางบ่เป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง มันจังสิ
อยากลวงน้ำจังหน่อยป่ะ
บ่ ตามพอนัวบ่
นี่บ่หรอ
ครับใส่เลยนะครับเนี่ย ปุ๊บนี่ใส่ลงไปหอมๆ ครับ เดี๋ยวก็ยุบนะครับไม่ต้องตกใจเลย หัวยังไง อุ้ย แกงพริกแกงครับผมแกงหอมๆ
ใครผู้หญิงที่ร้องกับจิ๋วเหรอ
ครับ
ร้องเนี่ย
แก้วนะแก้ว
รอบสองรอบสอง
แก้วอะไรจ๊ะ
เออน้ำแข็งอยู่กระติกหนึ่ง
รอบสอง
น้ำแข็งอยู่กระติก
เย้ เดี๋ยวมันนัว
สองอ่ะสองอ่ะสองแก้วอ่ะ
ครับ
แซ่บ
สองแก้วนั่นแหละ
ตักให้คนที่จะกินข้าวก่อนแล้วก็กินยาครับผม แต่ว่าบ้านบ่ตายง่ายดอกคนพวกนี้กินเขาได้หลายอยู่ คนเอาหัวตับไปพร้อมพี่ อันนี้คือสูตรของผมจะซดน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะลวงน้ำสักหน่อยแล้วก็แซ่บ เพราะว่าผมจะเน้นพวก
ค่อยมา
วิตามินนะครับให้มันหอม
ได้
ครับคาวัดคาหยังออกดิ เนี่ยเดี๋ยวให้ผู้วันที่กินยาก่อน
เดี๋ยวก็จะได้รู้แต่ว่า
นี่มาเบิ่งครับพี่
ลูกเจ้าจะได้กินกัน
เอาครับที่ได้กินยาแล้วก็กินข้าวครับเอาชิม
ขอบคุณครับ
กินก่อนหมูเอาเร็วๆกิน
ไม่ใช่คือสบายแต่แหกนะวะ
เอาชิม เอาชิมเบิ่งกันหน่อยมันเป็นรสชาติไงเนี่ย
บอกเลย
เป็นไง
แต่มาบ้านสบายแต่แหกเลย
เอาเป็นไงเอาบอกกัน
ดีมยกมือขึ้นพร้อม
รสชาติส่วนนอนๆมันสิ
ยกมือขึ้นพร้อมแซ่บ
ค่าวัดค่าอะไรค่าวัดค่าอะไรนี่สูตรของเขาสิมี
เอาไปเอาไปให้พี่สองดิ
เออใช่ไปแล้ว
มันสิค่าวัดค่าอย่างว่าอย่าเว้าเอาที่ล่ะ
แซ่บ
นี่สดน้ำไม่หลายแล้วมันกินสมุนไพรออกหอมๆ แกงป่า แต่ตัวมันแพ้ ยังไงแซ่บบ่หลวงพ่อ
ครับ
ฮะ เอาขนมหวานมาสิมาให้
นั่นแหละ ถ้ามีก็อิ่มแล้วเป็นยังเหมือนยังคนแล้ว
สิจับไปบ่เป่าจับไปจับบักน้อยบ่
จ้าน้ำกัน
นั่นน่ะ สดน้ำกันสดคันเราบ่แซ่บเราก็สดน้ำลงหรอกมันสิขาวัดออกเด้ครับ
ไตมันมีบ่ไตไหม
บุญน่ะยังเจ็ดกินไตอีกว่าเนี่ยขนาดเอาตับมายังสิมีไตเอาตักเลยบ่พ่อ เจ๋วแล้วครับถือว่าสุภาพแล้ว
เอา เอาเอา
โอ้มาแล้วมาทันจังหวะพอดี เป็นยังไงลองชิมดูหน่อยนะเจ้าอินทรีย์
โอ้ย
พูดนะพูดนะท่านได้กินอยู่ว่าแซ่บแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ เป็นไงจวดจัดบ่
นี่ไก่บ้านใช่ไหมไก่บ้านอ๋อ
ไก่บ้านอย่าพูดเรื่องไก่เยอะเดี๋ยวมันจะปิว
<laughs>
ลงไหมนี่พี่จะเน้นพวกสมุนไพรพวกอะไรแหละบอล
อุ้ย
ใส่เครื่องแกงเครื่องอะไรเยอะ
โอ้
แล้วพี่จะใส่แกงใต้สักหน่อย
นี่มันคล้ายๆเหมือน
เหมือนแกงใต้
แกงใต้แกงบ้านผมอะ
แล้วพี่จะใส่เน้นเครื่องเยอะให้มันขับพวกหวัดพวกอะไรออก
โอ้
โล่งไหม
มันลื่นไปตามคอ
ลื่นแล้วมันหอมเนาะ
หอม แน่นอนเขาบอกว่าสมคำล่ำลือ
สุดยอด ยังไง
ได้ครับ
มาโอ้มาโทษจากหวานเราจะพ่อหำเสียด มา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 ยับมายับมายับเอียงกันมาเอาซ่อนไหมอาจารย์น้ำ
เอาสวยหน่อยมาหน่อย
เข้าใจมากเลย
เอาเลยแซ่บๆไปเลยครับบาทนี้โอ้ครับผมพ่อแม่พี่น้องกินน้ำพีน้ำนองครับผม
โอ้อร่อยครับ
เป็นไงรสชาติ
อร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยครับ
ว่าเอาท่านถามพอใจเลยพอใจบางกล้องพอใจได้เบิ่นพอใจรสชาติมันได้พ่อ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
บ่แซ่บคือวัชรพลเฮ็ดดอกไม้
แหมมันจะแซ่บอยู่แล้ว
หักแต่วัชรพลพ่อแม่พี่น้องเอ้
โอ้ยครับมันจะร้องอยู่แล้วครับผู้ใด
ย ผมเงินผมงอครับผม
กินยันที่อยู่ที่กินแล้วมันจะร้อง
เป็นยังไง
บอล
ได้ไหมใช้ได้ไหม
ได้ได้
นี่นะครับคนออกตังค์นะครับเนี่ยซุปเปอร์บอลนี่เนี่ยบอลได้ออกตังค์นะ
บอลเวียดนามบอลโซจุ
ซอยจุ
ซอยจุซอยจุ
เป็น
ไหนที่ลวงบ่ อาจารย์ว่าลวงน้ำแต่ว่าผมอยากซดน้ำไหม
เออแม่น
ให้มันค่าวัดค่าอะไรหน่อยเนาะ
แม่นแม่น สดน้ำสิละ
มันโดยตู้
บอลโซจุ
เอาร้อนๆนะ เขาว่าจ้าขึ้นแซ่บเนี่ย หักตะวัดชลพลหักไป
นะวันฉลองกันละ
พูดถึงกันอยู่น้ำกันรักของกันแม่งคนทรมานหน่อยนะ ผมโคตรแค้นเลยเอาอีหลี
หัวบังไว้หัวบังไว้บังกล้อง
ลูกพี่ได้ลูกเราหมักบึง
เบิ่งเลย
มันไม่ทำนอนครับ แซ่บๆน้ำกันน้ำพีน้ำนอง อันถ้าไม่มีผมนี่พ่อจ๋าก็กินคนเดียวครับรอกินกับไอ้ท็อปมันก็จบเลย
ไม่กิน
ลวงบ่ไข่หัวไข่หนึ่งเนาะ
ทำเร็ว
มันหอมลงมาแล้ว
ร้อยร้อยร้อย
เป็นรสชาติ
ได้ได้ได้
มาเบิ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
มันต้องใส่แกง
ว่าไหนยังกินน้อยเงี้ยเนี่ย
โอ้มันกินแล้ว
กินข้าวเด้อ
ไอ้ไก่เห็ดไก่ขัวไก่ครับ
โอ้ยแซ่บมากลูกชายเฮ็ดให้กินมาเมื่อ
โอ้ยสุดยอดเลยครับถูกไส้เห็ดให้กิน
ไก่ตัวไปตียืนยากว่ะ ไก่พงว่ะ
เออไก่ตัวนั้นละไก่ตัวนั้นละ120,000กันละ120,000กันละ
ไปกับ220,000แล้วพอจ้ะ
บาปกรรมกันเนาะ
บาปกับว่าเกือบ
ตายแล้วไม่กินอยู่
กินแม่มันหมดละ เนี่ย
ตัวละ220,000
อะไรแสน
ง่วงเลย
120,000
พอไก่แพ้ปั๊บง่วงเลย
เป็นไงบอลพอได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหมสดสดร้อน
ได้ครับหอมหอม
หอม
ชอบชอบ
ได้ไหมได้ไหม
หอมหอมเผ็ดเผ็ด
สดสดเยอะๆมันจะได้
ได้ครับ
หวัดข้าวหวัดหวัดไม่มี
หวัดไม่มีครับ
เออใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเยอะ
เครื่องกุ้งจับ ร่อย
มีไหมที่บ้านมีไหม
มันโล่งโล่ง
รสชาติคล้ายๆ
แกงเครื่องคนละอย่างนะ
พี่หลงว่าแกใส่แกงเครื่องแกงใต้เลย
ใส่พริกแกงใต้ด้วย
พริกแกงใต้เลย
บ้านเขาตั้งแต่ขมิ้น
เดี๋ยวจะคล้ายกัน
คล้ายๆแต่ว่ามันเป็นแบบข้าวขมิ้นเลย
ขมิ้นเลย
เอ้ยพวกนี้ขายละขาย
เขาว่าเสีย
แล้ว
มาต้นเลยหน่อยมา
มา
นับก่อนมา
โอ้สวัสดีพี่น้องกงไปโอ้
แล้วเพิ่นจะไปออกกันเด้อเจ้าเขาไปเด้อ แล้วเพิ่นเป็นสองพี่น้องสองน้ำสกุลเนี่ยเพิ่นจะไปไล่
ไปฝากบอกไว้หลาย
ผู้ได้ไล่สดเลย
นี่ละเนี่ยสองอันเนี่ย
ดูดิ ดูดิ
จัดไปจัดไป
ซ่อนซ่อนบลบัดซ่อน
ก็เลยอย่างนั้น
เอาพา
ซ่อนน่ะ
เรียกผ้าเช็ดเตอร์อาจารย์
พี่ปัจจัยมากครับมานั่งกิน
เอาอาจารย์ เช็ดมันเปียก
มีซ่อนบ่ ทับพี่สันเลยทับพี่สัน พอทับพี่สันมากก็ได้ไม่อาย
เอาตะกอนก็ไหลแล้วไปใส่หมด
เออเสียเสีย
เก่งเก่งมึงทับพี่กันที่ไม่
ไปกินว่ารีสอร์ท
ก้อนหายอยู่
แซ่บ
เออทับพี่สัน
นี่
ซอยจุไก่
อันนี้บอกมันเรียกว่าให้ตะโดนแล้วก็ที่ว่ามีอะไรพี่
มาล้างละเริ่มมีอยู่จ้ะ
เริ่มอยู่เรื่อย
ใจมากครับผมไอ้ละมากินเอาน้ำพี่น้ำนองแล้วเห็นหน้าเนี่ยเออนี่ครับคนโสดด้วยเนี่ยผู้ใดสนใจครับทำงานอย่างเดียวทำงานอย่างเดียวครับ จับเป้าทำงานอย่างเดียวครับ ใส่เงินกับว่าเปลี่ยนมาเนี่ยผู้ใดก็ได้ผู้สาว
รวยดินี่เราไปไม่ทำงานอย่างเดียวใช้ไม่เป็น
เล่นก็ไม่เล่นนาทีกาบอล ให้กีเด็ดทีไรแม่งตายหมด ผิดตัวเดียวสัตว์ว่า
พอคนหลงอ่ะ
ลูกใส่พริกแกงพริกไปเลย
เขาไปอาจารย์ไม่ใส่
น้ำก็แซ่บแล้ว
เขา
ถึงลูก
ไล่ไว้
จกจก
ได้ รสชาติพอได้บ่จน
เดี๋ยว
ต้องใส่พริกแกงเข้าไปอีก
เดี๋ยวแล้ว
มันหนุ่ม มัน
มันลงเลย
มันเหนียวเนาะ
ครับ ไก่นิ่มเนี่ย เอาสำหรับมื้อนี้ก็ได้กินเขากับพี่น้องมีความสุขนะครับผมสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
เย่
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 ครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผม add ไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับต้อง add ข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย่